สมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน คำขวัญอำเภอสัมพราน เมืองสางนายพราน พุทธสถานวัดไร่ขิง รสดียิ่งผลไม้ ดอนหวายตลาดริมน้ำ ลือนามนายร้อยตำรวจ งามยิ่งยวดวัฒนธรรม อุตสาหกรรมรุ่งเรือง ฟูเฟื่องทัศนาจร สภาพและสถานการณ์ปัจจุบัน อำเภอสัมพันธ์เป็นอำเภอหนึ่งในเขตปริมณฑลกรุงเทพมหานคร มีประชากรณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สามแสน คนเศษ จำนวนผู้สูงอายุ สามหมื่นหกพัน คนเศษ สภาพสังคมเป็นสังคมเมือง สถานศึกษา สถานประกอบการอุตสาหกรรม และบางส่วนยังมีสภาพเป็นสวนผลไม้ จนแยกไม่ออกระหว่างกรุงเทพมหานครและอำเภอสัมพราน ความเป็นมาและการก่อกำเนิดสมาคม ผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน ความเป็นมาและก่อเกิดสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน การวิเคราะห์ปัญหาผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน สังคมเปลี่ยนไปรวดเร็ว วิถีชีวิตของประชาชนเป็นการรับจ้าง หรือใช้แรงงานในสถานประกอบการ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน พึ่งพารายได้จากการใช้แรงงานเป็นสำคัญ สถาบันหลักของมนุษย์คือครอบครัว เปลี่ยนไปเริ่มไม่นับญาติ ไม่พึ่งพากัน ขาดการเอื้ออาทรแบบสังคมชาวบ้านดั้งเดิม การขาดการดูแลเยียวยาในเชิงนโยบายและการปฏิบัติภาครัฐไม่เพียงพอ ไม่จริงจังต่อเนื่องทั้งงบประมาณและบุคลากรความต้องการการได้รับบริการจากภาครัฐให้มีประสิทธิภาพ คุณภาพมีมาก และมีความหลากหลาย เมื่อเทียบกับการบริการต่างๆของภาคเอกชน ทำให้ผู้สูงอายุประสบปัญหาทั้งส่วนตัว ครอบครัวตามมา การขาดการมีส่วนร่วมจากประชาชนและชุมชน การก่อเกิดชมรมผู้สูงอายุในระดับพื้นที่ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และภาคเอกชน ภาคประชาชน ได้รวมตัวก่อตั้งชมรมผู้สูงอายุขึ้นในพื้นที่ เพื่อให้การช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุ ภาครัฐเป็นรูปธรรมทั่วถึง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุเป็นสำคัญ ทั้งนี้เริ่มโดยการตั้งชมรมผู้สูงอายุ โดยยึดเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีอนามัย ปัจจุบันคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อให้การสนับสนุนด้านงบประมาณและบุคลากร ซึ่งดำเนินการเสร็จสิ้นภายในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำนวน ยี่สิบเอ็ด ชมรม ในภาพรวมจึงมีสมาชิกผู้สูงอายุเข้าร่วมชมรมประมาณ ห้าพัน คนเศษ ชมรมผู้สูงอายุต่างๆในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ชมรม พิจารณารวมกันแล้วเห็นว่าควรรวมกันเป็นเครือข่ายทำงานประสานงานกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีกิจกรรมร่วมกัน มีการประชุมเครือข่ายกันเป็นประจำทุกเดือน โดยใช้ห้องประชุมอำเภอสัมพรานเป็นที่ประสานงานนับตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมาทำให้การบริหารงานการประสานงานในส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้รับการยอมรับการดูแลช่วยเหลือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งภาคประชาชนภาคเอกชนให้การสนับสนุน วิสัยทัศน์สมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน เป็นองค์กรภาคประชาชนที่เป็นต้นแบบของการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอสัมพราน เพื่อเติมเต็มให้กับการบริการผู้สูงอายุภาครัฐ ในปี พ.ศ. สองพั ห้าร้อยสี่สิบเก้า เครือข่ายผู้สูงอายุอำเภอสัมพรานได้ประชุมเห็นชอบให้มีการจัดตั้งสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพรานเพื่อให้มีสถานภาพทางกฎหมายรองรับและเป็นนิติบุคคลเป็นที่น่าเชื่อถือเชื่อมั่นจากภาครัฐและประชาชนความสำเร็จเรียบร้อยในวันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีประธานชมรมผู้สูงอายุทุกชมรมเป็นกรรมการสมาคมโดยตำแหน่งมีสถานที่ตั้งโดยขออนุญาตใช้พื้นที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจำนวนสองไร่และของงบประมาณยุทธศาสตร์จังหวัดนครปฐมก่อสร้างอาคารจำนวน สิบ ล้านบาท พันธกิจสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพรานเป็นหน่วยบริหารกิจการผู้สูงอายุในภาพรวมของอำเภอสัมพรานสนับสนุนการให้บริการภาครัฐให้ครอบคลุมทั่วถึงต่อเนื่องโดยประสานความร่วมมือกับชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ในภาพรวมของอำเภอสัมพรานให้การสนับสนุนช่วยเหลือการฝึกอบรมสัมมนาวิชาการกับชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ตลอดจนจัดหาสิ่งของจำเป็นให้กับผู้ป่วยยากไร้สร้างพลังทางสังคมเศรษฐกิจภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมประเพณีต่างๆโดยผู้สูงอายุเพื่อผู้สูงอายุและทุกเพศวัยในทุกมิติ โครงสร้างการบริหารสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพรานนำโดยนายกสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพรานคณะกรรมการสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพรานโดยมีฝ่ายอาคารสถานที่ฝ่ายแผนงานโครงการฝ่ายการเงินและทรัพย์สินฝ่ายทะเบียนสมาชิกฝ่ายประชาสัมพันธ์ข่าวสารฝ่ายติดตามและประเมินผลแต่ละฝ่ายจะมีหัวหน้าผู้รับผิดชอบนำเสนอปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไขการพัฒนาต่อคณะกรรมการสมาคมโดยมีนายกสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพรานเป็นผู้ควบคุมกำกับดูแลบทบาทสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพรานการประชุมคณะกรรมการสมาคมเป็นประจำทุกๆเดือนเดือนละครั้งทุกวันเสาร์แรกของเดือนนอกเหนือจากนี้ยังมีการประชุมย่อยเพื่อหาข้อสรุปในการดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุเป็นหน่วยงานเชิงบริหารดูแลผู้สูงอายุในภาพรวมของอำเภอสัมพรานกำหนดนโยบายโดยทุกชมรมผู้สูงอายุเห็นชอบร่วมกันไปในทิศทางเดียวกันปัจจุบันมีชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ สิบเก้า ชมรมบางตำบลยุบรวมเพื่อเป็นเอกภาพในการบริหารเป็นหน่วยปฏิบัติสิ่งใดเกินความสามารถสมาคมจะเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนเช่นการฝึกอบรมการจัดงานในภาพรวมเช่นงานมหกรรมรวมพลังรวมน้ำใจผู้สูงวัยอำเภอสัมพราน บทบาทสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน ผลงานกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาในอดีตจนถึงปัจจุบันการประสานงานร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานการศึกษานอกระบบตามอัธยาศัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมผลงานที่ผ่านมาการจัดฝึกอบรมอาชีพต่างๆส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น การสร้างเครือข่ายดูแลผู้สูงอายุในทุกชมรม เพื่อการดูแลผู้สูงอายุที่เจ็บป่วย ติดเตียง พิการ ด้วยภาคประชาชน เยี่ยมเยือนช่วยเหลือ การจัดทัศนศึกษาดูงานร่วมกับส่วนราชการต่างๆ เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม วัดธรรมปัญญาราม การพัฒนาความรู้และการพัฒนาจิตใจ การออกเยี่ยมเยียนแจกสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคร่วมกับวัดต่างๆในพื้นที่ การจัดหาทุนเพื่อมอบให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่เป็นประจำทุกปี การจัดงานมหกรรมรวมพลังรวมน้ำใจผู้สูงวัยอำเภอสัมพาน ให้ทุกชมรมมามีส่วนร่วมกัน ทั้งการแสดงผลงานระดับชมรม การแข่งขันกีฬา การส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น การขยายบทบาทของสมาคมไปสู่สังคมที่พึงปรารถนา การจัดตั้งกองทุนบ้านบุญสงเคราะห์เพื่อสนับสนุนกิจกรรมสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพรานและช่วยเหลือผู้ประสบปัญหายากไร้ เจ็บป่วย ติดเตียง จัดตั้งชมรมจิตอาสาสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน สมาชิกจำนวน สองร้อย คน เพื่อสนับสนุนการให้บริการจำนวน สอง แห่ง จัดเวรบริการสนับสนุนโรงพยาบาลสัมพราน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่โรงพยาบาล เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน วันละ สี่ถึงห้าหก คน การสนับสนุนกิจการบุญของวัดไร่ขิงพระอารามหลวง เช่น การจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน การถวายสังฆทาน ดูแลความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย บริเวณภายในวัดไร่ขิงพระอารามหลวง วันละ หกถึงแปด คน ทุกวันไม่มีวันหยุด นับเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุรู้สึกตัวว่ามีคุณค่า และทำความดีแก่พระศาสนา จัดตั้งชมรมดนตรีจิตอาสา สมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน เป็นการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีความสามารถในด้านการดนตรี การร้องเพลง โดยไปแสดงฟรีในสถานที่ต่างๆ เช่น การประชุมชมรมผู้สูงอายุตำบลต่างๆ งานวัด งานมงคล เป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับผู้สูงอายุและสร้างสุขให้สังคม ประเด็นแห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจของสมาคม การจัดตั้งสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน และดำเนินกิจกรรมต่างๆ มาอย่างต่อเนื่องนับเวลาได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี ทำให้สังคมในพื้นที่อำเภอสัมพรานให้การยอมรับให้ความสำคัญของผู้สูงอายุในพื้นที่ เกิดความร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอสัมพรานรู้สึกมีคุณค่า มีเกียรติในสังคม มีบทบาท ส่งผลต่อสุขภาพกาย สุขภาพใจ อบอุ่นทั้งในระดับครอบครัว ชุมชน และสังคมอื่นๆ สร้างรูปแบบและการดำเนินการเป็นต้นแบบให้อำเภออื่นๆ พื้นที่อื่นๆ เป็นที่ศึกษาดูงาน คณะกรรมการสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน จากรุ่นสู่รุ่น มีความภาคภูมิใจ มีความรัก ความสามัคคี และภาคภูมิใจที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับชาวอำเภอสัมพราน ในฐานะภาคประชาชน ดูแลผู้สูงอายุอำเภอสัมพรานตลอดมาจนถึงปัจจุบัน คำขวัญสมาคมผู้สูงอายุอำเภอสัมพราน สูงวัยอย่างมีคุณค่า ภูมิปัญญานำมาใช้ให้เหมาะสม ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ชื่นชม ให้สังคมของไทยได้อยู่ดี